โอ้โหด่านนี้โคตรไม่ชอบเลยนะด่านเนี้ย เป็นด่านที่ฆาตกรโคตรได้เปรียบเลย วันนี้ผมไม่ได้เอา perk มานะครับผม ผมจะลอง challenge ตัวเองอุ้ยแล้วเจอเรื่อย ผมจะลอง challenge ตัวเองนะครับว่าแบบไม่เอา perk มาผมจะจู๊กได้หรือเปล่าอุ้ยชนด้วยว่ะ คือผมไม่ได้เอา perk อะไรมาเลยผมจะมาจู๊กตัวเปล่านะ ตรงนี้รอบสวยอยู่วนได้ พยายามเอาหน้าถูกำแพงไว้นะครับผมถูหินไว้ จะได้วนได้นานๆนะอุ้ยเขาเปลี่ยนทางได้ป่ะ ซอกนั้นมันเดินมาไม่ได้เพื่อน โอเควนไปก่อน ได้เรื่อยๆเลยนะ เขากลัวไม้นะนั่นนิดนึงอ่ะอุ้ยไม่เอาแล้ว โอ้โหเขาไม่เอาแล้วว่ะ เจอวนรอบนี้เข้าไปไม่เอาเลยทีเดียวเชียวเราไปหาปั่นไฟกันดีกว่า เขาไม่ได้เราก็ปั่นไฟนะ โอเคมีคอเด็ดปั่นอยู่ตรงนี้ มาแล้วหรือเปล่าวะ เหมือนจะมาเฮ้ยมาแล้วเพื่อน ลุกเขามี Tinkerer อุ้มหรือเปล่า stun ไม้นะบอกให้ อุ้ยเดี๋ยวทำไมไม่หลุดอ่ะเร็วไปเหรอ What เขินเลยทีเดียวเชียว เขินเลยทีเดียวเชียว ปั่นกัน ปั่นแก้เขิน ปั่นแก้เขินไปหนึ่งที <laughs> มันทำไมไม่หลุดวะ เฟิงหมินดึงดิเอาเฟิงหมินไม่ดึงอ่ะ ถ้าดึงก็ได้นะเมื่อกี้ ผมจะเนียนไปช่วย เขาเจอผมน่าจะโดนก่อนอุ้ยไม่โดน เขาหยุดเลื่อยพอดีนะ เขาหยุดเลื่อยพอดี เฮ้ยเอาเราเฟิงหมินพับไม้ไปเลยเขากลับไปเฝ้า ฆาตกรจะกลับไปเฝ้านะ อุ้ยไม่โดนใครโอเคถือว่าดี กระโดดล่อกระโดดล่อ กระโดดไม่ให้ข้ามไม่ให้ข้ามเดี๋ยวบอกให้ <laughs> ผมแบบไม่ให้เพื่อนข้ามนะโอเคเดี๋ยวมาบอกให้เป็นการไถ่โทษ เขาไล่ต่อว่ะฮิวแป๊บ เรียบร้อยผมจะเขาจะแขวนเสาไหนวะหน้า ผมไม่มี perk ช่วยอ่ะ เนี่ย Tinkerer ทำงานแสดงว่าเครื่องปั่นไฟใกล้เสร็จแล้วนะ อุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เสาไหนวะหน้า ห้องวีเหรอ ไม่เสานี้ไม่เขาไป ห้องวี ห้องวีนั่นน่ะ ไม่ใช่วะโอเคเสานี้ยังได้อยู่ ผมรอให้เพื่อนนะเดี๋ยวผมรอให้ ผมไม่มี perk อ่ะผมช่วยเพื่อนไม่ได้ เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวผมขอยืนดูเขาทำ เขาดูเขาไล่กัน เขาวิ่งไปไหนวะน่ะเดี๋ยวขอวิ่งตามหน่อยแล้วกัน ขอดูว่าเขาจู๊ค ขอดูจู๊คหน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าไม่มี perk โอเคเขาไม่ไล่ผมนะเขาไล่เฟิงหมินต่อ งั้น มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ผมจะลากอุ้ยเขาเฝ้าว่ะ ผมไม่มี perk ช่วยแล้วเนี่ย แย่ละ เนี่ยดูดิเขาเฝ้าเลย จะช่วยยังไงก่อน ผมต้องรอให้เพื่อนนะ ต้องรอให้เพื่อนถ้าเขาตามนะ ผมต้องรอให้เพื่อน มาเร็ว โอเคเขาพุ่งมาหาผม โอ้ยใจเย็น เบรกไม่อยู่ Tinkerer ทำงานเอ้ยไม่ใช่นี่หว่านึกว่า Tinkerer ทำงานเมื่อกี้มันไม่มีไฟ โอเคผมจะล่อมา เขาไม่ตามเลยผมว่าจะล่อมานะ จะช่วยยังไงวะเนี่ยมีใครมี borrow หรือเปล่า เอาไงดีวะเนี่ยเขาจะ phase 2แล้วอ่ะเพื่อนอ่ะ เฮ้ยเขาไล่ผม เขาไล่ไม่สุดอ่ะเหมือนเขาแค่เดินมาไล่เฉยๆอ่ะ รอเขาเลื่อยชนนะ โอเคจังหวะนี้แหละ ต่อให้ผมไม่มี perk ผมก็ต้องช่วยเพราะว่า ผมกลัวโดนดึงหลังว่ะ กลัวโดนดึงหลังจริงนะเนี่ย โอเคเขาตีผมละ โอเคสวยบล็อกได้สวยบล็อกได้สวย เอาใคร เอาผมเลยเอาผมเลยงกไม้ไม่โดนไม่โดนไม่โดนงกไม้จะจัด รอบนี้ต้องพับ รอบนี้ต้องพับ พับ save ไปก่อนเขาไม่เอาผมเหรอ อุ้ยไม่เอาผมแล้วอะไรวะ แต้มจูผมตันแล้วนะตอนเนี้ย เสียเขามาแล้วนะ แต้มจูผมตันแล้วอะแต่แต้มปัดไฟยังไม่ค่อยมีเลย โอเคไล่ผมอยู่ ตรงนี้มีไม้อยู่2แผ่นเล่นได้ครับผม ผมไม่อยากเล่นตรงนั้นอะมันรอบสั้นเกินไม่เล่นตรงนี้ดีกว่าอุ้ยยืนนิ่งอะไรวะน่ะ ตรงนี้วนได้ครับผม ไม่ยึกยักนิดนึงว่ะ ตีไม่โดนเพื่อน วนไปก่อนวนไปก่อนเปลี่ยนทางบ้างเปลี่ยนทางบ้างลดบัตรลัดไปนิดนึง ต้องลดบัตรลัด โอเคแล้วกลับมาเล่นตรงเดิมผมพยายามเล่นอยู่แถวๆนี้นะเดี๋ยวให้เพื่อนปั่นไฟ พยายามเล่นอยู่แถวๆนี้แล้วกัน ว่าเขายึกยักไปยึกยักมาว่ะ ยึกยักไปยึกยักมาว่ะ พับ save ไปก่อนแล้วกัน ผมพับ save ไปก่อนนะเพราะว่าผมไม่มี perk แบบตายยากอะไรพวกเนี้ย อุ้ยอย่าทิ้งนะอย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งทิ้งตามมาก่อน เขาเลื่อยติดว่ะ โอเคยังตามมาอยู่อุ้ยติด อุ้ยเลื่อยมาใช้หินบังครับใช้หินบัง โดนไหมเนี่ย72ใจเย็นเพื่อนตรงนี้มีไม้ อุ้ยแมทเทพเล่นได้ยาวๆเลยบอกให้ โดดไปโดดกลับโดดไปโดดกลับ ตรงนี้เล่นได้เรื่อยๆเลยนะ มันคอมโบกันได้นะครับผม รอบนี้ค่อนข้างที่จะเล่นยากนิดนึงพับไปก่อน ผมวนรอบผิดอ่ะ โอเคยังไล่ผมอยู่ ยังไล่ผมอยู่ตัวนี้มีไม้ ฝืนใจเฮ้ยไม่กลัวไม้เลยเจ็บ2 ว่าจะหลอกพับไม้แต่เขาไม่หลงกลเลยวะเขาเดินยัดอย่างเดียวเลย แล้วผม <laughs> ลิ้นพันไปหมดแล้วเนี่ยทั้งจู๊คไปทั้งพูดไปเนี่ย อุ้ยกลัวไม้ พูดไปจู๊คไปลิ้นพันกันหมดเลยใจเย็นเพื่อน ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ตีอะไรของเขาวะน่าตีอะไร ตีอะไรพ่อหนุ่มต้อง72นี่วิชามุดไม่ต้อง72ก็ได้นะเอาไปก่อนหนึ่งทีเขาตีผมไม่โดนอ่ะ เมื่อกี้ผมมุดตูดเลย อุ้ยหน้าต่างยังไม่หายล็อกเลยผมนึกว่าหายแล้ว ยังเอาอยู่ Tinkerer ทำงานเขามี Tinkerer เล่นยากละ ผมต้องพับแล้ว เขาอุ้ยโอ้โหตีทะลุไม้ไม่ทันว่ะ ผมนึกว่าจะ หลุดนะเนี่ยหลุดนะเนี่ยหลุดนะเนี่ย เรียบร้อยอย่าหวังสูงนะเพื่อนเสาใกล้ๆมีไม่แขวนนะ เสาใกล้ๆมีไม่แขวนจะแขวนเสาไกลจะห้องใต้ดินไงล่ะไม่ได้แขวนเลยไง อีกเครื่องเดียวเท่านั้นนะ โอเคเขาไปไล่เพื่อน <laughs> เขาพุ่งไปพุ่งเลยนะ โอเคไล่เพื่อน ไล่เพื่อนไล่เพื่อนเราฮิวก่อนเฟิงหมิน เฟิงหมิน เขามีหัวหมูจะทำให้ฮิวช้าขึ้นนิดนึงนะครับผม ดีที่ไม่มีทานา โอเคเขาไปไล่เพื่อนเฟิงหมินมาฮิวก่อน ฮิวก่อนฮิวก่อน โอเค เรียบร้อย ตรงนั้นน่าจะไม่มีไม้แล้วเพราะว่าผมเล่นไปแล้วใช่ปะ ส่องไฟ ไม่หลุดน่าจะบอดอยู่แต่ว่าไม่หลุด อุ้ยห้องวีปะเนี่ยห้องวีอีกปะเนี่ย ห้องวีอีกปะเนี่ยผมไม่มีเปิร์กอ่ะ เขามาช่วย2คนแล้วเดี๋ยวผมไปปั่นไฟดีกว่าเดี๋ยวเกมไม่จบสักทีนะครับผม เพื่อนเราจะจบแทน เฟสแรกอยู่เดี๋ยวผมแยกไปปั่นไฟเลยแล้วกัน เครื่องปั่นไฟอยู่ตรงไหนบ้างวะเนี่ยโอเคตรงนี้มีเครื่องเราปั่นตรงนี้เลย เรียบร้อย เฮ้ยมาหรือเปล่าเนี่ย เขาไล่กันมาแล้วว่ะเข้าตู้ เข้าตู้ไม่ทันเข้าตู้ช้าเกิน เรียบร้อยเราอย่าไปกลัวนะครับผม <laughs> เรานั่งปั่นแบบนี้เลยไม่ต้องไปโลก เราแบบ อุ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อน ไม่มีเปิร์กว่ะเล่นยากจัด โอ้โหแล้วตายเลย ตายเลยเหรอ มานี่เพื่อน เขาน่าจะไล่อีกคนนึงอยู่นะพังเครื่องผมด้วย โอเคเขาเจอผมละ เขาเจอผมละ เฮ้ยเลื่อยมาเดี๋ยวโดนหักมุมจะหักมุมนะ ใจเย็นเพื่อนใจเย็น เลื่อยมันแรงเลื่อยมันแรง กระโดดมา อุ้ยตรงนี้เล่นได้ครับผมตรงนี้น่าจะมีไม้อยู่เพราะว่ามีผมเล่นคนเดียวนะ มีผมอุ้ยดักด้วยว่ะ เอาเรื่องเกินเขาดัก โอเคมาทางนี้เราวนไปกระโดดได้ กระโดดมา เอาล็อกกาวข้ามมาเลย กระโดดกลับเลยปะ กระโดดอุ้ยไม่เอาเลยเขาไปแล้ว อย่าพึ่งกำลังสนุกเลย กำลังเกรงเลยเมื่อกี้เขาไม่เอาผมแล้วอ่ะ โอเค เสร็จสักทีกว่าจะเสร็จเพื่อนตายไป2คน เปิดประตูเลยกว่าจะเสร็จเพื่อนตายไป2คนผมว่าเขาน่าจะมาหาผมอะเครื่องเสร็จอะแน่ๆมาแล้วเห็นควันหรือเปล่าเห็นควันหรือเปล่า แล้วพุ่งมาแล้วผมจะ72นะ72อุ้ยยังได้อยู่ <laughs> ยังได้อยู่นะถือไม้ไหมเพื่อน โอเค ไล่ผมต่อหรือเปล่า ไม่ไล่ผมต่อเลยว่ะโอ้ยยังมาอยู่ ไม่ว่ะเขาไม่เอาผมแล้ว เขาทิ้งผมไปเลย โดน72ครั้งเดียวไปเลยว่ะ ไม่ใช่เราเปิดประตูดีกว่า ไม่รู้ว่าเพื่อนจะออกได้หรือเปล่าเพื่อนไปไหนก็ไม่รู้นะ โอเคเปิดเลยเปิดเลย หวังว่าจะไม่เลื่อยมาอีกนะ โอเคเขาไล่เพื่อนอยู่ค่ะแมงมุมขยับนะ เฮ้ยเก้าแล้วเพื่อน ขอบล็อก เดี๋ยวบล็อกให้เดี๋ยวบล็อกให้เดี๋ยวบล็อกให้ ไปเลย โอ้ยตีไม่โดนตีไม่โดนเพื่อนไม่ไปอ่ะ เพื่อนไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวผมไปเปิดประตูเลย เปิดประตูเลย ผมไม่มีเปิร์กผมต้องรีบออกก่อน เฮ้ยเขาไม่ไล่ผมอ่ะ รอเพื่อนแป๊บโอเคเพื่อนตายยากสวยจัด โอเค GG รอดสอง รอดสองก็ถือว่าได้อยู่ โดดเรียกไปเลยฆาตกรตัวอะไรไม่รู้ ตัวอะไรวะ ไหนวะ มาแล้วอุ้ย Trapper ตอนนี้เราเจอ Trapper หลอกไฟว่ะ เขาหลอกไฟนะเนี่ยเล่นเป็นนะเนี่ย หลอกไฟเอาเรื่อง เสร็จไปหนึ่งเครื่องอย่างรวดเร็ว เฮ้ยหลงเหรอ ยังไล่อยู่ผมกลับไปเล่น LT เดิมได้ กลับไปเล่น LT เดิมได้ ผมจะให้เพื่อนปั่นนะผมจะพยายามฉีกมาเรื่อยๆโอเค ไล่แบบนี้ก็ได้ทั้งวันนะครับผมถ้าเขาไล่ลายนี้นะ ถ้าเข้ามาทางนี้ก็ผมก็โดดได้ทั้งวันน่ะ ก็มาดิครับโอ้แล้วก้าวข้ามมาเลยเดี๋ยวตรงนั้นข้างหน้ามีไม้ครับผม มีไม้อยู่2แผ่นเราเล่นได้ เราวนตรงนี้ไปก่อน ผมไม่รู้ว่าเขากลัวไม้หรือเปล่านะ เขาไม่วางแถบเลยวะ อุ้ยใจเย็นตรงนี้มีไม้อีก1แผ่น เราฉีกมาเลย เราฉีกมาเล่นตรงนี้ โอเค เฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นมีไม่ได้ยาวมากนะ อุ้ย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  ใจเย็นใจเย็น เขาเดินเร็วแล้วว่ะต้องพับไปก่อน เขาเดินเร็วมากบัตรลัดเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ โอเคตรงนี้มีไม้เล่นได้อีก เล่นได้อีกน่าจะได้สัก 2-3 รอบอยู่นะวนอะ อุ้ยเขากลัวไม้ว่ะเขายึกยักว่ะ แน่มีเดินถอยหลังด้วย จูไปก่อนจูไปก่อน เขาเดินเร็วแล้ว Trapper เป็นตัวที่เดินเร็วมากๆยัดไม้ดัมเทคไปหนึ่งที เฮ้ยยังได้อยู่นะดัมเทค ไปหนึ่งที เหลือ3เครื่องเท่านั้นนะ เอากลับไปเล่น LT ต่อได้ เอากลับไปเล่น LT ต่อได้ ยาวๆเพื่อนยาวๆ อุ้ยไปไหนอะไม่เอาแล้ว โอ้โหเขาไม่เอาผมแล้วว่ะ ทิ้งไปเลยไปปั่นไฟดีกว่าพอดี อุ้ยผมไปช่วยเพื่อนดีกว่าเอ้ย มันมาวางไว้ตรงไหนวะเนี่ยผมนั่งปั่นตั้งนานไม่เห็น โอ้โหเพื่อนเร็วเพื่อน เพื่อนด่วนเลย โอ้โหนั่งปั่นอยู่ตั้งนานเพิ่งเห็น มาแล้ว ใจเย็นเอาผมต่อเปล่า เอาผมต่อเปล่าโอเคเอาผมต่อนะก็มาดิครับ กระโดดมา ผมจะฉีกไปเล่นบ้านเล็กให้นะครับผมให้เพื่อนเขาฮิวกันหน่อย แล้วก็ให้เขาแบบปั่นอยู่แถวบ้านใหญ่นะ โอเค แมทเทตรงนี้เอ้ยไม่ใช่ LT ตรงนี้เล่นได้ทั้งวัน เล่นได้ทั้งวันนะ อุ้ยดักหรือเปล่าเตรียมตายยากเลยโอเคไม่ดัก ไม่ดักอย่างนี้ก็กระโดดได้เรื่อยๆ เขาเดินเร็วมากอะฆาตกรแบบ ตัว Trapper เป็นตัวที่เดินเร็วมากๆ เป็นเพราะอะไรไม่รู้เราล็อกก้าวข้ามมาเลย ไปบ้านเล็กทันหรือเปล่าวะผมว่าน่าจะไม่ทันวะเล่นเล่นแถวนี้ก่อนแล้วกัน ถ้าไปบ้านเล็กน่าจะไม่ทันโอเคจังหวะนี้ละต้องฉีกละ ไม้ตรงนี้มีนะ เขาไม่เอาอ่ะผมไปบ้านเล็กดีกว่า ไปบ้านเล็กเล่นได้อยู่ โอเคเสร็จไปอีกหนึ่งเครื่อง เสร็จไปอีกหนึ่งเครื่องอุ้ยติด5เครื่องหรือเปล่ากระโดดมา อุ้ยเขาข้ามมาเลยว่ะ5เครื่องหรือเปล่าผมจู๊มากี่เครื่องแล้ววะไม่ได้นับ อุ้ยกระโดดมาฉีกไปเล่นไม้ข้างหน้าอีกนะครับผม ข้างหน้ามีไม้ข้างหน้ามีไม้ ตรงนี้วนได้อีกสัก 2-3 รอบ เพราะตอนนี้บัตรลัดเขาแบบเยอะมากดูดิเขาเดินโคตรเร็ว เดินโคตรเร็ว ต้องเสียตายยากสักรอบนึง ต้องเสียตายยากสักรอบนึงเหลือเครื่องเดียวนะตายยากไปก่อน โอเคยังได้อยู่ ยังได้อยู่นะที่เขาหลงกลผม โอเครอบนี้ต้องพับแล้ววะเขาเดินไวมาก เกือบไม่ทัน เกือบไม่ทันโอเคเหลือเพียงเครื่องเดียวเท่านั้นนะ ผม5เครื่องหรือเปล่าเนี่ยผมจำเครื่องไม่ได้วะมัวแต่จู๊คมาก่อนได้ทั้งวันนะตรงเนี้ย บ้านเล็กได้ทั้งวัน สามารถวนได้ทั้งวัน อุ้ยคอเด็ด คอเด็ด คอเด็ดมาบล็อกว่ะ ตามจริงไม่บล็อกผมก็เล่นได้อยู่นะ โอเคจู๊คมา เฮ้ย งกไม้โอ้แย่แล้วเขาเดินเร็วมากไม่น่างกไม้เลยน่าจะล้มแล้วครับผม นี่ไงงกไม้เท่ากับตายไหมล่ะ ถ้าไม่งกไม้ก็รอดอยู่แหละ สวย อุ้ยแล้วเหยียบแถบตัวเองอย่างนี้ <laughs> ฆาตกรเหยียบแถบตัวเองเฉย อะไรวะน่ะ โอเคไม่เอาผมฮิวแล้วฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน โอเคผมจะบล็อกให้เพื่อนนะเพราะว่าเพื่อนเจ็บ ผมพยายามจะบล็อกให้เพื่อนโอเคเพื่อน กระโดดหน้าต่างไปเลย เจ็บสองเอาผมเฉย ก็มาดิครับเอาผมต่อเปล่า โอเคไปไล่เพื่อน ตรงนี้มีหลุมแต่ไม่มีกุญแจเอาแย่ละ มุดไปก่อน โอเคเพื่อนน่าจะเปิดตรงนี้นะ โอเค GG ครับเกมนี้ เราได้อีกเกม เพื่อน ตาอยากเล่นไปก่อนตาอยากเล่นไปก่อนเดี๋ยวกลัวไม่ได้ใช้นะเอา perk มาต้องใช้ทุก perk นะ